เส้นทางชีวิตหนึ่งจักรวาลเกิดมาในสลัมไม่มีแม้แต่เงินจะเรียน ขอโชว์สกิลประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี สู่งานเบื้องหน้าในฐานะกรรมการผ่านทางรายการทีวี แถวหน้าของวงการ I Can See Your Voice และ The Mask Singer ภายใต้หน้ากากแห่งความสำเร็จ เส้นทางดนตรีของเขาไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด หนึ่ง จักรวาลเสาธงยุติธรรม ข้างนอกตัวบ้านนะเขาเคยเล่าว่าข้างนอกตัวบ้านนั้น ผมเจอแม่ค้าตะโกนด่ากัน เห็นภาพตำรวจวิ่งจับคนติดยา เห็นคนนอนข้างถนน ผมนึกว่าเขาหลับแต่จริงๆเขาตาย เวลาจะนอนก็ต้องคอยฟังเสียงอยู่ตลอดเวลาว่า คืนนี้ไฟจะไหม้บ้านเราไหม บทสนทนาเริ่มต้นด้วยเรื่องราวชีวิตดราม่าที่ถูกบอกเล่า ผ่านทางแววตาของชายที่ชื่อว่าหนึ่งจักรวาล อย่างที่ใครหลายๆคนต่างก็เดากันได้ไม่ยากว่าชีวิตในชุมชนแออัด หรือที่เรียกว่าสลัมคลองเตย ไม่ได้เรียบง่ายสุขสบายสักเท่าไหร่ เขายอมรับกับเราตรงๆว่าเคยรู้สึกกลัวชีวิตนอกประตูบ้านอยู่เหมือนกัน ซึ่งการใช้ชีวิตที่นั่นไม่เพียงแต่ความยากลำบากเท่านั้นที่ต้องเผชิญ ทว่าความเป็นความตายในแต่ละวันก็มีแค่เส้นบางๆที่กั้นเอาไว้เท่านั้นเอง สภาพชุมชนแออัดตอนนั้นน่ากลัวมาก ถ้าผมออกไปนอกตัวบ้าน คิดว่าจะต้องติดยา มันไม่น่าจะรอดอยู่แล้ว เพราะทุกคนเป็นแบบนั้นหมด ผมเห็นภาพพวกนี้บ่อยจนเคยกลัวว่าวันหนึ่งตัวเองจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่การที่ได้เห็นอยู่ทุกวันทุกวัน ผมตั้งเป้ากับตัวเองไว้ว่า วันหนึ่งผมจะเป็นนักดนตรีให้ได้ และจะทำให้พ่อแม่สบาย ผมจะสร้างอนาคตจากดนตรี ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ